วันนี้นะครับ CPN เดี๋ยวจะไปเดินเที่ยวกันละช่วงเย็นวันนี้นะครับ โอเคมาที่ข้อมูลก่อนนะครับเมื่อวานนี้เรามีจัด site visit นะครับสำหรับกลุ่มนักลงทุนสถาบันแล้วก็ลูกค้า High Net Worth ของทางหลักทรัพย์กสิกรเนี่ยก็ไป โครงการเมกะบางนานะครับก็เป็น Regional Mall ที่มีพื้นที่น่าจะหนึ่งในโครงการที่มีพื้นที่มากที่สุดใน Southeast Asia นะครับก็มีพื้นที่ 600,000 กว่าตารางเมตรในเชิงของ gross floor area แล้วก็เป็นพื้นที่เช่าเนี่ยก็มากกว่า 200,000 ตารางเมตรสำหรับตัว retail นะครับตรงนั้นมันอยู่ในพื้นที่ 400 ไร่นะครับบนถนนบางนาตราดกม.8 นะครับก็เปิดมาสัก10กว่าปีละ 12-13 ปี ผมเชื่อว่าเป็นโครงการที่ทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน magnet ที่ทำให้พื้นที่บางนาเองตอนนี้ก็เป็น hot spot สำหรับตัว housing development ที่ developer ต่างๆก็เข้าไปพัฒนาโครงการแล้วก็ทำยอดขายได้ดีมากๆนะครับ เหตุผลที่เราไปเราก็จะไปดูในเชิงของตัว เขาเรียกว่าเป็น format ใหญ่ ของตัวกลุ่ม CPN จริงๆเขาก็คือไปซื้อมาจากตัวสยาม Future Development ก่อนหน้านี้สัก 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ดูซิว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมี development อะไรบ้างครับซึ่งก็พบว่าในเชิงของ core anchor เนี่ยนะครับ anchor ใหญ่ๆเนี่ยที่มีอยู่5 magnet เนี่ยก็ยังอยู่กันครบนะครับทั้ง IKEA นะครับ Central Big C Home Pro แล้วก็ Major นะครับโดย Central นั่นก็คือถูก transform มาจากตัว Robinson เพราะว่าศูนย์มัน up scale ขึ้นมาถึงในส่วนของที่เป็น Central ได้แล้วก็หลายปีแล้วนะครับมีร้านค้ามากกว่า900ล้านแล้วก็ในเชิงของตัว occupancy rate เนี่ยก็เกือบเต็มอยู่ตลอดเวลาครับก็เลยทำให้ในมุมของค่าเช่าเนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เพราะว่าด้วย format แบบนี้มีร้านค้าครบทุกประเภทก็คือเป็น Center of Life นะครับไปอยู่ได้แล้วก็ traffic เนี่ยวันธรรมดา 120,000 ถึง 150,000 ส่วนเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ 200,000 up นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น สเกลที่ เทียบเคียงได้กันกับห้างใหญ่ๆใน CBD ของกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของตัวนี้เองก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าจะ generate ตัว profit ให้กับทาง CPN ได้อย่าง เข้มแข็งต่อเนื่องแล้วก็น่าจะค่อยๆมี growth เพิ่มขึ้นเรื่อยๆบน format ปัจจุบัน แต่จริงๆเนี่ยมันยังมี room ให้เขาพัฒนาโครงการได้เพิ่มเติมอีกเพราะว่าในพื้นที่400ไร่เนี่ยยังมีอีก100ไร่ที่ไม่ได้อยู่ในแผนการพัฒนาปัจจุบันนี้นะครับก็สามารถทำอะไรเพิ่มขึ้นมาได้อาจจะเป็นโรงแรมศูนย์ประชุมหรือว่าจะเป็นอะไรที่สร้าง value ให้กับตัวโครงการได้ในระยะยาวขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนที่ develop ว่าอะไรมาเขาก็ยังมี room ในการที่จะ growth ต่อเนื่องไปได้นะครับ อันนี้ก็มาดู contribution มั่งว่าเอ๊ะในส่วนของโครงการนี้เนี่ย contribution to CPN เยอะไหมจริงๆโครงการนี้ CPN ถือผ่าน SF เนี่ยไม่ได้ถือ 100% นะเพราะว่า
อืม
ประมาณสัก 51% เนี่ยเป็นกลุ่ม Ikeno นะครับก็ของตัวฟินแลนด์เขาที่เขาเข้ามาทำไอเกียเนี่ยแหละก็จอยกันตั้งแต่ day one กับทางสยามฟิวเจอร์พอ CPN ไปซื้อก็คือซื้อใน stake ของสยามฟิวเจอร์ 49% เข้ามาเพราะฉะนั้น โทษทีครับ contribution ก็จะมาในเชิงของ equity income นะครับเราก็เข้าไปดู equity income เนี่ย Q2 เนี่ยของ CPN อยู่507ล้านtotal ตัว net profit เนี่ยอยู่ที่ 4,000 กว่าล้าน 4,300 เพราะฉะนั้น equity income เนี่ยคิดเป็นเกือบ 12% แต่ว่าไม่ใช่ใน 500 กว่าล้านเนี่ยมาจากตัวเมกะบางนาทั้งหมดนะครับมันยังมี CPNV CPNCG มี investment อื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราคำนวณมาเองในเบื้องต้นเนี่ยจากตัวเลขที่มัน public available ของ CPN REIT แล้วก็ CPNCG ต่างๆเนี่ย เราประเมินว่าตัวโครงการนี้ contribute bottom line ให้ CPN ประมาณสัก 3-4% นะครับ
อืม
ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ แต่ก็ไม่ได้น้อยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการเติบโตสิ่งที่เราจะโฟกัสถัดไปของ CPN ก็คือศูนย์ใหม่เนาะ ที่มันจะเปิดเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นความสำคัญของศูนย์เดิมจะลดลงลดลงเพราะว่ามันก็จะ diversify มากขึ้นก็จะเป็น benefit ที่ CPN ทำให้กับทางนักลงทุนในเชิงของการเพิ่มโครงการขึ้นมามากนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยตัวเมกะบางนาก็จะเป็นโครงการที่ เป็น recurring income business พร้อม growth ที่มันจะต่อเนื่องขึ้นไปได้อย่างมีนัยสำคัญเพราะว่า เขาไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าค่าเฉลี่ยค่าเช่าเท่าไหร่แต่เราประเมินว่ายังต่ำกว่าตัวใหญ่ในกลางเมืองอย่าง ตัว Central World หรือว่า
World
Central ลาดพร้าวเนี่ยค่อนข้างเยอะมันก็ยังมี room ให้พัฒนาต่อไปได้มันรวมๆเป็น positive นะครับ คราวนี้ถ้ากลับมาที่ CPN ก็หนีไม่พ้นนะครับว่าสิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือเรื่องโครงการใหม่ที่จะเปิด line up ไปที่เราออก paper ไปเมื่อวันจันทร์ว่ามีโครงการอะไรบ้าง เวลาก็ผ่านไปเร็วมากเลยวันนี้ก็เปิดแล้วนะครับ Central Park เช้าวันนี้ ใครที่มีโอกาสได้ไปก็ไปช่วงต้นๆก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยนะเพราะว่าทุกโครงการที่เปิดมาใหม่เนี่ย มันก็จะยังมีกลิ่นนู่นกลิ่นนี่ที่เกี่ยวกับการก่อสร้างขี้ฝุ่นอะไรก็เตรียมแมสกันไปละกันนะครับเพราะอาทิตย์ที่แล้วผมไปเดินหน้าโครงการมาก็ พื้นถนนก็ยังทำการก่อสร้างทำทางเดินอะไรกันอยู่เลยแล้วก็ ตัว linkage ที่จาก BTS เข้าไปที่ตัวโครงการเนี่ยก็ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะแต่วันนี้คงจะเสร็จแล้วเห็นวางต้นไม้อะไรกันหมดแล้วนะครับงั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัว catalyst นะครับอันหนึ่งที่เป็นตัวเริ่มต้นของการจุดประกายของการเข้าสู่ harvest season ของตัว CPN หลังจากที่มีการเตรียมแผนลงโครงการต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับมันก็ ยังคงชอบ CPN อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ราคาปิดล่าสุดก็มี upside ยังเหลืออีก 30% แม้ว่าจะขึ้นมาอยู่พอสมควรแล้วในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็เป็น outperform target price 70 บาทครับบอมครับ
ครับพี่โจผมถามนิดนึงครับในจริงๆคือผมว่าก็จริงๆช่วงนี้เราก็เห็นได้เลยว่า domestic play พวกกำลังซื้อพวกค้าปลีกต่างๆเนี่ย flow เริ่มกลับมาเยอะ นะครับแล้วก็หุ้นก็ไล่กันขึ้นหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นเครือ CPX CPO ก็ไล่ขึ้น CRC CPN ก็มานะครับ Home Pro Global Do Home มากันยกแผงเลยนะครับผมถามพี่โจนิดนึงคือในเชิงของตัวเลขของตัวครึ่งปีหลังเมื่อเทียบกับตัวครึ่งปีแรกอะครับ CPN เป็นยังไง
จริงๆครึ่งหลังปกติเป็น High Season
อืม
ของธุรกิจ ตัว Shopping Mall อยู่แล้วนะครับ
อืม
ตัวคนที่เข้ามาเที่ยวจะดีขึ้นเข้าใกล้ปีใหม่ก็จะทำให้ traffic ดีแต่ อย่าลืมมันจะมี blend ของ3กับ4ไตรมาส3นี่ฝนตก เยอะ
อา
เนี่ยช่วงเนี้ยเรารู้เนี่ยเราเห็นเลยว่าฝนตกเยอะมาก ภาคต่างๆเนี่ยก็มีน้ำท่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งละกันก็อาจจะเลือกที่จะกลับบ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปที่ห้างยกเว้นว่ามันจะมีกิจกรรมการเปิดตัวอะไรกันก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
Q3 ก็อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ Q4 เนี่ยจะเป็นไฮคนจะเข้าศูนย์กันเยอะแล้วถ้าจำได้ปีที่แล้วเนี่ย งานปีใหม่เนาะปกติเนี่ยปีก่อนก่อนหน้านู้นเนี่ยเขาก็จะเริ่ม Jingle Bell อะไรกันก็ช่วงพฤศจิ ธันวา แต่ปีที่แล้วเนี่ยช่วงตุลาหรืออาจจะลามมาช่วงปลายกันยาก็เริ่ม Jingle Bell กันแล้วคือเหมือนกับ ห้างพยายามสร้างสีสันในการที่จะทำให้คน feel เขาเรียกอะไรมีความรู้สึกที่ไปมี happy อ่ะแล้วก็ใช้จ่ายเงินนะครับในช่วงปลายปีให้เร็วขึ้นก็จะเป็นการขยายระยะเวลาออกมา แล้วก็ปีนี้เองเนี่ยในมุมของ CPN ก็จะมีการโอนกรรมสิทธิ์คอนโด2โครงการใหม่ที่นครสวรรค์กับนครปฐมในไตรมาสที่4เพราะฉะนั้นตัว top line เนี่ยน่าจะมาดีเลยทีเดียวนะครับ แต่มันก็เป็น seasonality เหมือนกันเพราะว่าบริษัทก็รู้แหละว่ารายได้มันจะมาดีก็จะมี spending ของค่าใช้จ่ายทางการตลาด SG&A ตกแต่งคือต้นคริสต์มาสจัดงานปีใหม่ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยก็อยู่ที่ว่าบริษัทจะคุมค่าใช้จ่ายได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งปีที่แล้วเองก็อาจจะดูแอบสูงไปนิดนึง นะครับก็เลยทำให้ณขณะนี้เรา
อืม
conservative ในการมองในโมเดลเนี่ยครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากแต่อาจจะมี
โอเค โอเค
hint นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน มันมีเรื่องออนไลน์มันมีเรื่องอินฟลูเอนเซอร์ แล้วทุกคนต้องการคอนเทนต์ ดังนั้นเองเนี่ยในมุมของ CPN เองอย่างวันนี้เปิด Central Park เนี่ยเราไม่ต้องไปอ่ะพี่ไม่ต้องไปพี่ก็รู้แล้วว่า สวนก็คือ
นี่ตรงนี้เลยผมว่าตรงนี้เลยจุดนี้เลย
ใช่เราต้องไปตรงนี้เลยเรายังไม่ได้ไปเลยแต่เราจะไปแล้วนะครับสวนนี้ชื่อดุสิตอรุณ
เออ เออ
at ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คมันก็ประกวดอะไรกันมาคือเขาก็พยายามทำตรงนี้ละ ตัวอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเขาก็ต้องการคอนเทนต์เขาก็ต้องไปทำพวกนี้แล้วร้านค้าร้านอาหารเองเนี่ย
จุดเช็คอิน อืม
แทนที่จะไปจ้างดาราหรือว่าโปรโมทอะไรเยอะแยะก็คล้ายๆจัด Influencer Day เข้ามาที่ร้านเขามาทานกันมาสร้างคอนเทนต์แล้วก็กระจายกันไปหมดเลยอย่างวันนี้ไปเนี่ยคิดว่าน่าจะมีหลายร้านทำในเรื่องของ Marketing พวกนี้อยู่นะครับซึ่งทั้งหมดตรงนี้เองมันก็ทำให้ห้างไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเองไงแต่ใช้ตัวของเขาเองเนี่ยเป็นจุดขายเพื่อที่จะทำให้มัน PR ไปในเชิงของโลกออนไลน์ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็น Marketing Channel ที่ค่อนข้าง effective มากนะครับถ้าCPN สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายของตัวเองไปแล้วก็อาจจะใช้ เรื่องราวพวกนี้ในการที่จะโปรโมทปีใหม่หรือว่าโปรโมทพวกเรื่องศูนย์ใหม่ๆของตัวเองได้เนี่ย ก็สามารถทำให้ save ตรงนี้ได้ก็อาจจะมี upside ได้ในช่วงของตัวไตรมาสที่4ครับผม
อืมโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการเปิดตัวในวันนี้นะครับ